สวัสดีครับ เปิดกล้องออกมาก็พอกับช่องลุงบันอีกแล้วเนาะครับเนาะ เปิดกล้องออกมาก็อยู่สวนมะละกอนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ <coughs> มะละกอกระดกขนาดได้พี่น้องเอ้ย มะละกอข้างบ้านเพิ่นดอก <coughs> อืม ที่สุกแล้วก็มีพี่น้อง โอ้ ทั้งพุ่นเนาะครับเนาะ โอ้ดกเป็นดกแต่ละต้นเพิ่นนี่ เขาเจ้าบ่ได้ค่อยใส่ปุ๋ยดอกพี่น้องเอ้ยมัน ดินก็เจ้ามันงามอยู่แล้วนะนะพี่น้อง โอ้โหโอ้ โอ้โอ้โอ้พี่น้องเห็นบ่ โอ้ ติดแต่ว่ามันสูงจักหน่อย เนาะครับเนาะ บริเวณหลังบ้านเพิ่นคือพี่น้อง อืมๆ มาทั้งพีบาทที่นี่ โอ้พี่น้องอยู่ข้างทางพี่ได้ เดี๋ยวลุงสิออกไปข้างนอกให้เบิ่งบาทที่นี่ ถ่ายข้างนอกให้เบิ่งเนาะครับเนาะ พี่น้องมาทางพี่อีกบาทที่นี่ โอ้ยบักฮุงเป็นตะออดซ่อนครับ <laughs> เป็นตะออดซ่อนครับพี่น้อง มันบ่มีกันไผตำบักหุ่งขายไว้แถวบ้านนี่เขาเจ้าก็เลยบ่ได้ค่อยได้ขาย อืมแต่ติดถนนใหญ่บ้านก็ได้ ติดถนนใหญ่ถนนรถก็แล่นอยู่นี่ล่ะถนนกลางบ้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> ไปทางนี้บาดที่นี่ นี่แหละบ้านเพิ่นก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่ล่ะ บ้านเพิ่นก็อยู่นำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งเจ้าของบ้านเพิ่นดูบาดที่นี่ เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อครับเด้อคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ <coughs> อัปเดตไปให้เบิ่งเรื่อยๆ